สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ MBT2 HD นะครับนำท่านผู้ชมติดตามชมการถ่ายทอดสดการแข่งขันฟุตบอลโตโยต้าไทยลีกนะครับวันนี้เป็นการเจอกันระหว่างสมุทรปราการซิตี้กับทีมการท่าเรือ FC เตะกันที่สมุทรปราการสเตเดียมครับ
เจ้าถิ่นสมุทรปราการซิตี้นะครับ15 นัดในเลกแรกพวกเขามีอยู่ 22 คะแนนนะครับ รั้งอันดับ 6 ของตารางขณะที่การท่าเรือนะครับ จบเลกแรกด้วยการมี 34 คะแนนแต่ว่าก็ยังมีโปรแกรมตกค้างอยู่ 1 นัดด้วยกันนะครับเราดูรายชื่อ11คนแรกครับทางฝั่งของเจ้าถิ่นสมุทรปราการนะครับในระบบ 4-4-2 ขณะที่การท่าเรือครับในระบบ 4-2-1-3 นะครับ
วันนี้การท่าเรือนะครับอยู่ในชุดเหลืองทั้งชุดนะครับ หมายเลข 99 นะครับเนลสันโบนิญญานี่ก็ฟอร์มช่วงหลังดีมากเช่นกันนะครับยิงมา 3 นัดติดแล้วครับเช่นเดียวกับ ทางอดิศักดิ์ไกรสอนนะครับ ครับเกมนั้นเริ่มขึ้นครับ การท่าเรือครับบุกจากขวาไปซ้ายเซเคิลซัวเรสดาวซันโวประจำทีมนะครับ พลาดเสียบอลไปครับให้กับทางทัดเดลี่ เจริญศักดิ์วงกร สุพนันท์บุรีรัตน์เปิดบอลทะลุไปให้กับทางเจริญศักดิ์วงกรแล้วเปิดกลับมาหน้าประตูแต่ว่าก็ยังโดนตัดทิ้งไปได้ครับโดยธนบุญเกษารัตน์
เควินกะจังหวะไม่ดีครับ ยังดีที่บอลเปิดตรงนี้มีธนบุญซ้อนไว้อยู่
บารอสทาเดลี่ดาวซันโวประจำทีมครับโดนสะกิดล้มไปนิดนึงมา หงุดหงิดแล้วศิวกร
สองคนครับเอาไม่อยู่ครับทาเดลี่เนี่ยแหวกเข้ามาตรงกลางเลย จังหวะของศิวกรยกขามาขวางพอดีนะครับ โอ้
ครับ บอลมาจังหวะนี้โยนเข้าไปหน้าประตูแล้วโหม่งมากโอ้โหเป็นประตูนะครับ จังหวะโยนเข้าไปแล้วมัน พอเหมาะพอเจาะพอดีครับ
โอ้5 นาทีเท่านั้นนะครับเกมรุกของสมุทรปราการครับ บอลเคาะจากริมเส้นฝั่งขวาแล้วก็เป็นธีรพลยอดเย้ยนะครับโหม่งเข้าประตูไป โอ้ขึ้นนำเร็วเลยครับเจ้าถิ่นสมุทรปราการซิตี้ ดูอีกทีครับบอลเปิดของเจริญศักดิ์วงกรนะครับไปเสาไกลแล้วไม่มีผู้เล่นของการท่าเรือประกบอยู่เลยครับแล้วโหม่งดีมากกดลงพื้นวรุศรีสุภากะจังหวะตกไม่ดีแล้วก็ บอลทะลักเข้าประตูไปเลยครับ1-0ครับ โอ้
ขยับจะออกแล้วไม่ออกนะครับวรุษศรีสุภาในขณะที่ธนบูลก็อยู่ห่างจากธีรพลเยาะเย้ยอยู่พอสมควรนะ ขึ้นมาใหม่อีกครั้งครับบาลอสทาเดลี่ ให้เข้ามาที่พีรดลพีรดลออกมาขวาสุดให้กับเจริญศักดิ์เจริญศักดิ์มีช่องได้ซัดลูกนี้โอ้โหดูครับ
โอ้โห
ยิงแม่นจริงๆฮะลูกนี้วรุษศรีสุภาหมดสิทธิ์เลยครับ ว่าตะกายสุดตัวแล้วครับแต่ว่าลูกนี้ต้องชมจริงๆครับชมเจริญศักดิ์วงกรครับว่าซัดลูกนี้แม่นมาก
โอ้ในลุ้นประตูสุดสวยประจำสัปดาห์ได้เลยครับลูกยิงของเจริญศักดิ์วงกรนะครับโอกาสยิงครั้งที่2ในเกมนี้ตรงกรอบ2ครั้งเป็น2ประตูเลยครับ โอ้เกมรุกสมุทรปราการตรงนี้สวนกลับขึ้นมา แล้วยิงคมมากครับเจริญศักดิ์ยิง1จ่าย1ไปแล้วครับ โอ้โหเดี๋ยวต้องดูว่า วรวุฒิโดนบังอยู่หรือเปล่าครับดูอีกทีครับมีเควินบังอยู่แต่ว่าไม่ทันได้เข้านะครับ โอ้แต่กดลูกนี้ก็ต้องยอมนะครับวางเท้ายิงดีมาก
เควินไประแวงตัวด้านในนะครับไปเปิดพื้นที่ให้กับเจริญศักดิ์วงกรแล้วยิงลูกนี้ต้องชมครับว่ายิงดีจริงฮะ หมดสิทธิ์เลยครับสำหรับวรวุฒิศรีสุภา 2-0 ครับแล้วมาอยู่ที่เจริญศักดิ์วงกรอีกครั้งครับกระชากหนีออกด้านข้างเควิน ยังบล็อกเอาไว้ได้ครับบอลคืนหลังกลับมาแล้วสุพนันท์ครับ ยังครองบอลได้ตวัดกลับมาหน้าประตูแล้วมีโอกาสยิงลูกนี้โอ้โหฉลับฮะ ว่าวรวุฒิพุ่งไปอีกทางนึงแล้วครับ
โอ้ขึ้นมาแต่ละครั้งของสมุทรปราการได้จบตลอดเลยครับ ทีแรกตรงนี้เหมือนจะหาช่องเปิดไม่ได้แล้วนะครับสุพนันแต่ว่ายังตวัดกลับไปแล้วก็เป็นโตติ ยังดีที่มีผู้เล่นของการท่าเรือมาบล็อกขวางเอาไว้ได้ครับ
จะแหวกเข้าไปก็ยังไม่ได้เปิดมาจังหวะนี้ก็ติด จะฟ้องว่าเป็นลูกแฮนด์บอลแต่ผู้ตัดสินยังให้เล่นต่อนะครับประกรณ์เป็นพักจังหวะแรกจับบอลลั่นไปหน่อยแล้วยังไงครับมีเสียงนกหวีดผู้ตัดสินชี้ไปที่จุดโทษนะ น่าจะเป็นลูกแฮนด์บอลครับ
โอ้โห ผู้ตัดสินเป่าแล้ว ค้างอยู่สักพักเลยครับแล้วก็ชี้ไปที่จุดโทษ
เดี๋ยวเราดูภาพช้าตรงนี้ฮะ บอลนะโดนแขนนะโดนจริงโดนแขนของสุพนันบุรีรัตน์
แล้วบอลมาเร็วด้วยนะครับ ยืนยันครับ
ครับ โซเรสยิงลูกนี้โป้โหไปถูกทางนะแต่ว่ายิงดีจริงฮะเบียดคนเสาเข้าไปเลยครับการท่าเรือ FC ครับได้ประตูไล่คืนมาเป็น1-2ฮะ
พุ่งไปถึงด้วยนะครับปฏิวัติคำไหมแต่ว่าบอลของซัวเรสยิงดีมากนะครับนี่ขึ้นมา9ประตูแล้วนะครับซัวเรส ไปถูกทางแต่ว่าด้วยความแรงของลูกนะครับแล้วก็บอลมันเรียดด้วยนะครับล้มลงไปไม่ทันปฏิวัติคำไหม
ยิงดีฮะ ซัวเรสมาที่โกซุกิโยนไม่โยนฮะ มายังใจแข็งนะฮะยังไม่บอมเข้าไปครับ ซัวเรสเลี้ยงลุยเข้ามาได้แล้วมีช่องให้ได้ยิงลูกนี้มาแต่มันไม่เข้าเป้าครับ
โอ้นี่น่าจะเป็นโอกาสครั้งแรกเลยครับของการท่าเรือกับการได้ลุ้นโอเพนเพลย์นะครับยิงไกลของเซโกโซเลสบอลบดเกินไปนะครับหลุดกรอบ จะเปิดบอมเข้าดูในกรอบเขตโทษผู้เล่นสมุทรปราการเยอะครับต้องลองยิงไกลดูบ้าง
ปฏิวัติเปิดขึ้นมาให้บลอสทาเดลี่เดเนียนตีโต้ตรงกลางมีธีรพลครับเลือกให้ทางไหนครับเลือกให้ไปที่บลอสทาเดลี่ทาเดลี่เปิดกลับมาจะให้กับธีรพลแต่ว่าติดอยู่ที่เควินดีรุมรำครับ ช่วยกันสกัดบอลออกมาแต่ว่าแถว2เป็นของทางสมุทรปราการนะฮะ พีระดลยัดเข้าช่องในแล้วกลับมาที่พีระดลอีกครั้งหนึ่งโอ้โหยิงลูกนี้โด่งข้ามคานไปนิดเดียวถือว่าใกล้เคียงมากแล้วก็ทำเกมกันได้ดีครับสมุทรปราการ
ใช่ครับเล่นกันเข้าขาบ้าครับโอ้โหดูครับจังหวะจ่ายของพีรดลแล้วธีรพลแตะคืนให้ครับ ตายลูกเยอะไปหน่อยนะครับลูกยิงของพีระดล ขึ้นมาทีไรนี่ได้จบแล้วก็ได้เสียวได้ลุ้นตลอดนะครับ สมุทรปราการ
อ้าวจับบอลตรงนี้โอ้โหแล้วมี
โอ
เบียดล้มไปผู้ตัดสินไม่ลังเลเลยครับ
้
ชี้ไปที่จุดโทษเลยฮะ
พลาดเองครับการท่าเรือตรงนี้เนี่ยทางด้านของศิวกรครับ เข้าช้ากว่าโอ้โหแต่ว่าเจ็บไปด้วย พยายามจะเซตบอลตั้งแต่หน้าปากประตูของตัวเองนะครับแล้วสุดท้ายพลาดตรงนี้ครับตั้งแต่ธนบูรณ์ครับ โอ้แล้วศิวกรไป กอดใส่ทางด้านของโอโนะไว้เลยครับ
กัปตันทีมครับพิรดล ฉ่ำรัศมีฮะ จะเป็นคนยิง โดนกันกับทางวรวุฒิครับ พิรดลยิงลูกนี้เรียบร้อยฮะโอ้โห
โอ้โห
หมดสิทธิ์จริงๆเหมือนกันครับสำหรับวรวุฒิศรีสุภาเป็น 3-1 ฮะ
ยิง ใช่ครับยิงดีมากครับไปมุมเดียวกับที่ซัวเรสยิงนั่นแหละครับแต่ว่ายิงโด่งแล้วก็เข้าหน้าต่างไปเลยครับไปถูกทางแต่ว่ายิงมุมบนนะครับ
ไม่มีโอกาสฮะลูกนี้ ข้างหน้าโซเรสขยับอยู่ครับบอลอยู่ที่โซเรสเอาบอลลงดีฮะใกล้ๆมีนิติพงษ์ให้หรือเปล่าครับ บนกลับมาแล้วให้กับนิติพงษ์ ยังเช็คตำแหน่งตัวเองได้ดีไม่ล้ำหน้าโยนเข้ามาหน้าประตูแล้วบุญญาโมงลูกนี้โอ้โหดูครับว่าโมงกดลงพื้นแล้วบอลมันเด้งข้ามคานนะครับยืนอยู่คนเดียวแล้วนะครับ
โอ้ได้มง
โมงโดนไม่ดีเท่าไหร่ฮะ
ใช่ครับได้มงเน่งๆเลยครับเนลสันโบนิยาไม่มีผู้เล่นของสมุทรปราการประกบเลยนะครับ เปิดตรงนี้ไปเสาไกลแล้วถอยมาโมงแต่ว่าโมงเนี้ยกดลงพื้นแล้วกลายเป็นว่าบอลเด้งข้ามคานไป
จักรพันธ์พลาดเหมือนกันครับอดิศักดิ์ทำชิ่งกันแล้วออกด้านข้างไปก่อนครับ ประกรณ์โยนใส่มาหน้าประตูแล้วโบกลูกนี้โอ้โหเรียบร้อยเลยครับให้แล้วไปที่จุดนัดพบเลยครับอดิศักดิ์ไกรสอน นี่ยิงประตูติดต่อกันอีกแล้วนะครับนัดนี้นัดที่4แล้วครับที่อดิศักดิ์ยิงให้กับการท่าเรือ
พยายามจะต่อบอลหาช่องแล้วสุดท้ายได้คอตรงนี้โอ้ไม่มีใครตามเลยครับ อดิศักดิ์ไกรสอนมาคนเดียวครับขึ้นคนเดียวเลยแล้วก็โหม่งตัดหน้าปฏิวัติคำใหม่ครับ โอกาสยิงในครึ่งเวลาแรกของทั้งสองทีมเท่ากันเลยครับทีมละ6ครั้ง ท่าเรือตรงกรอบ2ครั้งเป็น2ประตูนะครับขณะที่สมุทรปราการตรงกรอบไป4ครั้ง
ครับผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันในครึ่งแรกนะครับ สมุทรปราการซิตี้เจ้าบ้านนำการท่าเรือ FC 3-2ครับ
ครึ่งแรกหายห่วงครับเกมรุกของทั้งสองทีม
ครับครึ่งหลังเริ่มต้นขึ้นครับ สมุทรปราการครับโดยจักรพันธ์นะ เปิดบอลจังหวะนี้แรงเกินครับ ลูกนิ่งก็ดูเหมือนพยายามที่จะให้จักรพันธ์ไพรสุวรรณนะครับเป็นคนไปเปิดนะ ครับเล่นกันสั้นๆนะ โยนใส่มาหน้าประตูแล้ว ลูกนี้บอลนะผ่านหน้าประตูไปแบบหน้าหวาดเสียวเลยฮะเพราะมีอาริสซาริโฟวิชยืนจังก้าอยู่ตรงนั้นเหมือนกัน
เปิดตรงนี้ของโอโนะเนี่ย อาริสยังไม่ทันได้เข้าเลยเพราะมีวรุณนามเวท
บลัสทาริลี่ เล่นกับเดนิเอลโตติ พยายามจะหนีธนบุญแต่จังหวะนี้กลายเป็นธนบุญไปฟาวครับ
ตัวบังของโตติทำได้ดีมากธนบุญก็เป็นประเภทที่กัดไม่ปล่อยอยู่แล้วนะครับ
ก็ถือว่า ลูกเปิดจากด้านข้างก็อันตรายครับมีแอริสขึ้นมาด้วยนะ โยนใส่ไปประตูแล้วโหม่งลูกนี้โป้แต่ว่ามันยังตรงตัวของทางวรวุฒิครับปัดออกไปได้เนี่ยครับแม่ลูกเปิดจากด้านข้างนะ
ครับโอ้โหโหม่งลูกนี้เนี่ยหันหลังให้ประตูอยู่เลยนะครับอลิส สัญชาตญาณล้วนๆนะครับโอ้โหสะบัดตรงนี้เนี่ยบอลเสียบใต้คานด้วยแต่ว่าวรวุฒิ ยังเร็วพอนะครับ
ประกรณ์พยายามจะเตะให้มันโดนเออร์เนสโตออกอ้าวกลายไปโดนไดเนียลตอตีครับชิงบอลไปแล้วโยนข้ามฟาดไปพิรนโมงไม่ถึงแต่ว่ามีตัวข้างหลังแล้วมีโอกาสได้ยิงครับสุพนันยิงลูกนี้อ้าว
โอ้โห
เรียบร้อยเลยครับรอดตัวของวรุษศรีสุภาเข้าไปนี่ยิงไม่ได้แรงอะไรเท่าไหร่นะครับแต่ว่าทิศทางดีแล้วเดี๋ยวต้องดูด้วยครับวรวุฒิโดนบังอีกหรือเปล่านะครับเพราะว่าลูกนี้เหมือนจะทันแต่ว่ามันไม่ทันครับ
สุนันได้วิ่งเข้ามาแปรแบบเน้นๆเลยครับ ดูครับโอ้โหคือมีผู้เล่นการท่าเรืออยู่เยอะครับ แต่ผ่านมาหมดเลยแล้วเหมือนจะไปบังวรวุฒิด้วยครับวรวุฒิพยายามจะล้มตัวรับตรงนี้เนี่ย บอลก็ไปลอดแขนซะอีกครับโอ้โห
ซัวเรสเอาบอลมาได้ด้วยครับครับข้างหน้ามีวิ่งทำทางอยู่อดิศักดิ์แล้วครับหลุดทะลุขึ้นมาแล้วอดิศักดิ์หลุดเข้ามาเจอกับปฏิวัติล็อกหลบกลับมาทีแล้วโดนรวบจังหวะนี้ผู้ตัดสินยังไงครับ ว่า จะให้ออกมาแบบไหนครับแต่ว่าจังหวะสุดท้ายนะอดิศักดิ์ไปเบียดสู้กันกับทางแอริสไม่ได้ตัวเองนะเสียหลักไปแล้วครับ
โอ้เลือกที่จะล็อกหนีปฏิวัติคำใหม่แล้วก็ผ่านไม่ได้ด้วยนะครับแต่ว่าจังหวะสุดท้ายมีอลิสครับ อู้ยังเร็วครับแต่บอลออกหลังแล้วก็เหมือนจะ ไปโดนด้านของอดิศักดิ์ด้วยนะครับดูครับหลุดเดียวแล้วตรงนี้เนี่ย ปฏิวัติก็รู้เลยครับว่าอดิศักดิ์น่าจะเลือกล็อกหนีแน่นอนครับ เนี่ยโต้บอลไปโดนขาครับ
บอลไปข้างหน้าลำบากครับเควินดิลมดำครับ ได้บอลจากอดิศักดิ์แล้วเปิดเข้ามาหน้าประตูลูกนี้บอลชนแล้วก็ยิงลูกนี้โอ้
อ้าว โอ้
ได้ประตูที่3มาได้เหมือนกันครับจังหวะนี้ เนลสันโบนินญ่านะครับไม่ล้ำหน้านะครับ โอ้โหก็ยิงให้กับการท่าเรือมามีโอกาสได้ลุ้นเลยครับเป็น3-4ฮะ
โอ้โห ดูครับขึ้นมาตรงนี้ได้เปิดไปด้วยแล้วปฏิวัติพลาดเองครับ โอ้โหบอลรับกระชอก แล้วกระชอกไม่ ไปโดนทางด้านของโบนินญ่าครับนั่นแหละครับกลายเป็นตั้งให้ตัวเองเลยครับโบนินญ่ายิงเข้าไปครับเอาแล้วครับไล่มา3-4ครับ
มีธนสิทธิ์ว่างอยู่นะครับธนบุญยัดเข้าด้านในไปครับแล้วแม่โบนิยาพยายามจะตอกส้นให้เพื่อนแต่ว่าก็ติดอยู่ที่ทางแอริสซาริโฟวิชโดนสวนกลับแล้วครับแล้วตำแหน่งนี้ตรงนี้เหมือนจะไม่ล้ำหน้าด้วยนะครับครับดูครับไปได้หรือเปล่าแล้วมีบรัสทาลีอยู่ด้วยเหมือนกันแล้วยิงลูกนี้เข้าประตูครับ
โอ้โห
จังหวะสวนกลับของสมุทรปราการเดี๋ยวต้องไปเช็คนะฮะตรงกลางสนามครับ ว่าตำแหน่งที่พุ่งขึ้นไปในจังหวะสวนกลับขึ้นมานั้น ล้ำหน้าหรือเปล่านะครับแต่ถ้าดูด้วยสายตาก็น่าจะไม่ล้ำนะครับ
ใช่ครับแต่ตรงนี้เฮก่อนแล้วครับสมุทรปราการบอลสวนกลับครับในจังหวะที่ผู้เล่นการท่าเรือเติมขึ้นไปกันหมดเลยครับ เนี่ยครับไม่ล้ำตรงนี้แน่นอนครับ แล้วมาเช็คตรงจังหวะเปิดของเจริญศักดิ์ให้กับทาเดลี่ ไม่ล้ำเหมือนกันครับโอ้ ใสๆเลยครับประตูนี้ของสมุทรปราการครับขึ้นนำ5-3ครับ แล้วก็เจริญศักดิ์ขึ้นไป8แอสซิสต์เท่ากับจักรพันธ์แก้วพรหมของบุรีรัมย์แล้วนะครับเป็น top assist
แต่วันนี้ตามหลังอยู่2ประตูครับแอริสขึ้นไปโม่ลูกนี้โป้เรียบร้อยเลยครับ
โอ้โห
ว่าเปิดลูกเตะมุมมาแม่นจริงครับแล้วลูกนี้วรวุฒิศรีสุภาหมดสิทธิ์จริงๆเหมือนกันครับบอลกดลงพื้นแล้วมามุมดิกเลยครับไม่มีสิทธิ์จริงๆครับ แม่นจริงครับลูกเตะมุม
โอ้โหบอลเปิดของ จักรพันธ์คู่หูในตำแหน่งเซนเตอร์ครับโอ้โหนี่2นัดติดๆครับจักรพันธ์ที่เปิดให้กับอลิสมง
เควินให้มาที่โซเลสแตะหนีโป้โหแอริสเข้าไปสกัดมั่นใจฮะว่าตัวเองไม่ฟาวแต่พอได้ยินเสียงนกหวีดนี่หงุดหงิดเลยเจอใบเหลืองด้วยนะครับเนี่ย
ใช่ครับโอ้โหแล้วจะเป็นใบเหลืองที่ทำให้เขาติดโทษแบนในนัดต่อไปนะครับ ด้วยความมุ่งมั่นนะครับของผู้เล่นดูครับโอ้นี่ก็ฟาวล์ชัดเจนแล้วครับ
พยายามกำชับพิรดลนะฮะสำหรับปฏิวัติ แล้วสุเรสยิงลูกนี้ไปชนกำแพงฮะ เนสโตเปิดไปที่ว่างแล้วทาเดลี่หลุดเข้าไปมีโอกาสยิงแม่โดนแซะนิดนึงแล้วจังหวะยิงจังหวะสุดท้ายไปติดปลายเท้าของทางวรวุฒิศรีสุภาครับไม่ได้ประตูที่7ครับ แต่ว่าแม่ก็ถือว่าหลุดไปได้ดีเลยครับมุมยิงมันแคบไปหน่อยเท่านั้นเอง แล้วการท่าเรือได้สวนกลับขึ้นมาครับ เนลสันบุญญาเอาบอลลงมาได้แต่ว่าจังหวะยิงติดปฏิวัติคำใหม่และสุดท้ายเป็นแอริสสกัดทิ้งออกมาซัวเรสก็จับบอลแต่ว่าจิ้มบอลหลุดไปได้จังหวะสุดท้ายไม่ได้ครับติดอยู่ที่เออร์เนสโต แดเนียลโตติ เตะทิ้งไปเลยครับ
แต่เมื่อสักครู่นี้มีโอกาสได้ประตูทั้งสองฝั่งครับลูกยิงของทาเดลี่ตรงนี้ไปติดขาของวรวุฒิและนี่ก็เป็นเซฟแรก ขออภัยครับนี่เป็นจังหวะของ ทาเดลี่และเนี่ยเป็นเซฟแรกของปฏิวัติคำใหม่ครับในเกมวันนี้เลยครับ ได้เซฟลูกยิงของเนลสันโบนิยา
นิติพงศ์ครับ เปิดเข้าไปแล้วโหม่งก็เข้ามือของปฏิวัติเลยครับ เกมนี้เป็นเกมที่ถือว่า ทางสมุทรปราการนั้นวางแท็กติกมาดีและก็เล่นกันได้ดีครับเอาชนะการท่าเรือ FC ไป6-3ครับ
ก็เป็นชัยชนะของพวกเขาแล้วก็เก็บเพิ่มเป็น 25 คะแนนนะครับแต่ว่าอยู่อันดับ 4 เหมือนเดิมขณะที่การท่าเรือแพ้เกมนี้ก็ยังคงอยู่ที่ 2 เหมือนเดิมนะครับ